สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเน็กนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในบทที่ สิบห้า แล้วนะคะ พร้อมแล้วไปอ่านกันเลย บทที่ สิบห้า แม่ของมานีไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ประจำอำเภอ มานะและมานีไปกับแม่ด้วย เพราะเป็นวันเสาร์ ไม่ต้องไปโรงเรียน เขาพบชูใจกับย่า และปิติกับพ่อ นี่เป็นภาพของโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ วันนี้มีคนจำนวนมากมารับการตรวจที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ บางคนเป็นไข้ต้องห่มผ้า หนาๆ เพราะหนาว บางคนปวดท้อง หมอตรวจและให้ยารับประทานแล้วกลับบ้าน เด็กคนหนึ่ง ตกต้นพุทรา พ่อของเขาสงสัยว่าแขนจะหัก จึงพามาหาหมอ ชายคนหนึ่งถูกกระจกบาดเท้า เดินไม่ได้ ญาติต้องหามมาให้หมอเย็บแผล มานีจึงถามชูใจว่า เธออยากจะเป็นหมอ เธอกล้าเย็บแผลหรือ ชูใจบอกว่า ฉันทำได้ ฉันอยากช่วยหมอจังเลย ฉันก็ช่วยหมอได้ ปิติพูด เธอจะช่วยหมอทำอะไรล่ะ มานะถาม ช่วยหยิบของให้หมอไงล่ะ ปิติตอบ มานีพูดว่า เธอไม่ต้องช่วยหมอหรอก อย่าซนจนแขนหัก ต้องมาให้หมอรักษาก็แล้วกัน หญิงคนหนึ่ง นั่งอุ้มลูกตัวเล็กๆ และยังมีนั่งอยู่ข้างๆอีกหลายคน ปิติเห็นก็จำได้ จึงเล่าให้เพื่อนฟังว่า หญิงคนนั้นสร้างบ้านอยู่ใกล้ต้นไทร ริมสระหลังบ้านปิติ เขายากจนมาก ไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงลูกให้กินดีอยู่ดีได้ ลูกๆจึงมีสุขภาพไม่ดี พ่อของเด็กไปไหนละจ๊ะ ชูใจถามปิติเบาๆ ตายเมื่อปีที่แล้ว ปิติตอบ มานะ มานี และชูใจรู้สึกสงสารครอบครัวนี้มาก เขาเห็นหญิงคนนั้นผอม หน้าตาเหลือง เสื้อผ้าเก่า ลูกๆก็ผอมและสกปรก บางคนนั่งหลับ บางคนก็ดูดนิ้ว ตามแขนขามีรอยยุงกัด แสดงว่านอนไม่กางมุ้ง ปิติเข้าไปถามว่า ป้ามาทำไมครับ พาลูกๆมาตรวจจ้ะ และจะมารับแจกยาด้วย หญิงคนนั้นตอบ
อ่านวันละนิด เพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเรานะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ